Open the forbidden tome to page 13, and you shall find what you desire.
เช็ดเค skin เท่สัสสัส กดเท่เลย เอาเลยจังหวะนี้ กดแม่งเลยแล้วกัน ของมันต้องมีว่ะ แม่ง skin เพน ultimate ที่น่าสนใจ ไปครับ ไปดูรีวิว skin กันครับผม
どうも皆さんครับผม สวัสดีครับผมไปสู่ช่อง JaMe CASTER นะครับ วันนี้นะครับมาอยู่กับเกม ROV นะ Offer กันอีกครั้งหนึ่งครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมเนาะก็ทำการรีวิว skin ใหม่ โอ้โอ้โอ้ติดกำแพงติดกำแพงติดกำแพง <laughs> แหมมาเอาสต้นเกมให้ผมนี้เลยทีเนี้ยอาบอายขายขี้หน้าจริงๆกับ skin ใหม่นะครับผมของเพนนะครับผม skin ultimate นะครับที่มีชื่อว่า Forbidden Knowledge นั่นเองนะครับผม skin จาก Honor of King ครับผมเนาะซึ่งผมตั้งตารอคอยมาตั้งนานตั้งนานแสนนานครับผมณบัดนี้ได้ทำการขายไปที่เรียบร้อยในราคา 699 คูปองนะครับผมเนาะซึ่งเป็นอะไรที่ ของมันต้องมีอ่ะ มันต้องแบบจัดหน่อยละกันเนาะเพราะว่าผมเป็น main เพนอยู่แล้วนะครับมาดู skill 2นะครับผมเนาะ skill 2สีม่วงวงครับผมแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์เหมือนปีศาจหมาป่านะครับผมเนาะคอยขย่ำขย่ำขย่ำนะครับผมดูครับโอ้โหเอฟเฟกต์น่าสนใจมากๆครับผมเนาะ skin จาก HOK นะครับผมก็สวยแล้วครับผม RV ก็สวยไม่แพ้กันนะครับผมนะอุ้ยข้างล่างครับผมนะ first blood ไปแล้วเดี๋ยวผมขอฟาร์มสักแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวทำการไปป่วนทางฝั่งของเรียนาครึ่งหลอดไม่ครึ่งหลอดเลือด low จังหวะนี้อุ้ยแม่ง flicker โยครับผมจังหวะนี้โอเค รอ ulti ก่อนละกันเนาะ ซึ่ง ulti ก็เท่เหมือนกันนะครับผมเนาะเป็น เหมือนแบบว่าสีดำทมิฬนะผมสีเหลือง ช่วงประมาณที่เราพุ่งไปนั่นเองนะผมเดี๋ยวเราค่อยดูแล้วกันเนาะโอเคครับผมเนาะก็วันนี้เนี่ยนอกเหนือจากการเล่น skin เพนแล้วเนี่ย เรามีอะไรแปลกพิสดารอีกแล้วนะครับผมเนาะใครจะว่าผมนะครับผมก็ ว่าได้นะครับผมแต่ผมเล่นแปลกๆนะครับแต่ตอนนี้เลียนาโดนดึงจังหวะนี้กด skill 2ไปแล้วเก็บ kill เป็นที่เรียบร้อยแล้วเลียนาไม่ได้เลียนายีน่ามาครับผมเนาะก็ถอยได้ครับผมเนาะตอนนี้ทางเอรอนดอร์ก็โอ้โหมัน combo กับลูอี้อ่ะ มันเป็น combo ที่น่าเกลียดเหลือเกินแล้วโดนดึงจังหวะนี้ผมพุ่งเข้าไปแต่มันกลับผีเสื้อพอดีจังหวะนี้นะฟอริโนของทางคุณก๊อฟผมกำลังละมันลำลำวงครับผมเนาะแต่ยังอยู่ดังป้อมแล้วตอนนี้ผมมันกลับไปอีกแล้วโอ้โหมันก็เด้งเลือดอีกแล้วโคตรเกลียดเลยคุณรำคาญจริงๆถ้าลูอี้ฝั่งผมยังพอกวนได้นะแต่นี่อยู่ฝั่งเอรันดอร์โอ้โหนำรำคาญจริงๆนะครับผมเนาะตอนนี้ถอยออกไปก่อนแล้วกันเนาะตอนนี้ก็มากันหมดครบหน้าเลยแม่เอ้ยเอ้ยดาซี่ตายก่อนนะครับผมเนาะแต่ทางของวอลฮานตีทางของแก๊สจังหวะนี้โอ้โหแล้วติด stun โคตรแม่นเลยครับผมเนาะเก็บ kill ไปครับผมเนาะ พูดถึงในตอนนะวะอ๋อ ก็นะผมจะทำการออกของพิสดารนะผมโดยนะผมก็เล่นป่าอยู่แล้ว ผมจะออก Loki's Curse นั่นเองนะผมนะซึ่งผมจะทำการออก Apocalypse นะผมแต่ก่อนอื่นนะผมนะยีหน้าจังหวะนี้ผมดันป้อมจังหวะนี้ก็ผมเนาะและเก็บ kill ไปก็ผมจะออก Apocalypse ครับ อ้าว Loki's Curse กับ Apocalypse ทับกันไม่ใช่เหรอ จะออกทับกันคูณ 2ทำไม ผมไปทดสอบมาแล้วนะครับผมกับคุณก๊อฟเลยที่เล่นฟอร์เรติโนนะครับ เพราะว่า2ไอเทมนี้ถึงจะทับกันก็จริง แต่ผมบอกเลยก่อนนะครับว่ามันจะเพิ่ม damage เวทมากยิ่งขึ้นนะครับ แบบว่าทำให้การโจมตีกลายเป็น 2 ฮิตเลย จากตอนแรกที่ผมคิดว่าออกแค่ Loki's Curse เนี่ยแค่โดนฮิตเดียว แต่มีออก Apocalypse เนี่ยกลายว่าเป็น 2 เบิ้ลเลยนะครับผมเนาะ damage จะเพิ่มคูณ 2 นะครับผมเนาะซึ่งผมก็ทดสอบมาหลายรอบแล้วก็ผมนะว่าไม่จริงหรือเปล่าว่าอะไรเงี้ยมันก็จริงครับผมเนาะควรออกคู่กับรองเท้าเวท แต่ตอนนี้ผมออกรองเท้าเวทไม่ได้เพราะว่าฝั่งตรงข้ามซีซีเยอะนะครับผมกับการออก Staff of Null หรือเจาะเกาะเวทนะครับผมเนาะแต่ตอนนี้ก็ผมนะจังหวะนี้ก็ผมทางของลูอี้ตายเทียบร้อยของทางของวอลฮานนะครับผมจังหวะนี้ก็ผมเนาะตายตัวที่ 2 และเลียน่ามาทางของยีน่ามาลำละมาลำวงแล้วมี flicker โยใส่ผมจังหวะนี้เก็บ kill ได้ไหมไม่ได้ครับผมแล้วแต่ตอนนี้ Dimension Portal ก็ผมได้ไหมไม่ได้ครับผมเนาะแต่ตอนนี้โอ้โหมันป้องกันได้อย่างดีเลยว่ะ นิดเดียวครับผมเนาะไฟตะกี้นี้ครับผมเนาะสวยงามครับผมเนาะ แต่ผมของยังไม่พอนะผมต้องรอออก Loki's Curse นะครับผมแล้วก็ออกเป็นApocalypse นะครับผมเนาะผมก็ลองมาแล้วผมนั้นถ้าใครว่าผมก็ขออภัย ต้องขอกราบอภัยเพราะว่าออกของพิสดารนี้จริงๆนะครับผมเนาะ <laughs> เฮ้ยมันช่วยได้ครับ ผมว่าผมลองมาแล้ว ผมลองมาทุกอย่างแบบหลายหลายตาแล้วนะครับผมเนาะเฮ้ยมันช่วยได้จริงครับ เดี๋ยวใครจะหันสรรหาลง rank ก็ อย่าดีกว่านะ <laughs> โอเค Loki's Curse มาแล้วผมเนาะแต่ผมลืมออก Zweihander ว่ะโอเค Zweihander สำคัญนะผมเนาะเพราะว่าจะเอาไปเล่นกับเวทมันพาย 16%ที่เป็น rune นั่นเองนะผมเนาะเพราะว่าจะได้ไม่ต้องกลับบ้านแล้วก็ตีเร็วเรื่อยๆนะครับผมเนาะ ซึ่งเป็นไอเทมที่ผมออกสมควรอยู่แล้ว แต่ตอนนี้ผมทั้งเอรอนดอร์ไม่มี ulti จังหวะนี้ผมแล้วเก็บ kill ไปครับผมเนาะไม่ได้ kill ครับได้ assist แทนครับผม โอเคครับผม ulti ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบอลังการครับผมนะ I am the dark side เลยครับผมเท่มากๆ สวยจริงๆครับผมใครอยากจะสุ่มอยากสุ่มก็สุ่มไปเลยนะครับผมแต่ตอนนี้ครับผมแอดโดเลข้างหลังครับผมเนาะไม่มีใครแต่ตอนนี้ครับผมเนาะทางของลูอี้อยู่คนเดียวโดดเดี่ยวเดียวดายจังหวะนี้ครับผมเนาะแต่ถ้าทางของจาซี่ไม่มี Dimensional Portal ครับผม มีแต่ walk ครับผมเนาะโอเคครับผมจังหวะนี้ยังไม่สามารถที่จะดันได้เอาเอรันดอร์มาครับผมแต่ตอนนี้ Dimensional เข้าสั่งข้างหลังครับผมแต่ว่าไม่มี damage แล้วผมเนาะไม่สามารถเข้าไปลงได้ครับผมจังหวะนี้เพราะว่ายังไม่รู้ว่าทางของทางยีน่ายีน่าตายนี่หว่าตอนนี้เหลือ3ตัว3หน่ออยู่ข้างล่างพอดีครับผมเนาะและเรนโบว์ครับผมดันของฟอเรนโนครับผมดันเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมแตกเรียบร้อยแน่ๆเรียบร้อยครับผมเนาะ เรายังไม่ได้ตีมังกรเลยวะเดี๋ยวเราจังหวะหาตีกันนะโอเคผมขอหาเงินก่อนเพราะตอนนี้ก็ จนแล้ว <laughs> โอเครีบๆเขาออก Zweihander ครับผมเนาะแล้วก็จะออก Apocalypse แล้วก็ Star of Nu โอเค มาครับตีมังกรครับผมไม่มี flicker แล้วสวยงามครับผมดักรอก่อนแล้วกันแต่ตอนนี้โดนดูดครับผมจังหวะนี้ทางของลูอี้ครับผมแล้วอดแอนโนเลียใส่ทางของวาวหาข้างหลังครับผมแล้วพุ่งเข้าไปหาเรียบร้อยผมผีหลอกครับผมแล้วบังเกิดเก้าครับผมจังหวะนี้เก็บ kill เป็นที่เรียบร้อยลีเดนามาซ้ำเติมข้างหลังครับผมนะมาทับหลังครับผมจังหวะนี้ดันเคลียร์ creep อยู่แล้วดึงไม่โดนจังหวะนี้ครับผมนะตอนนี้มันอยู่ข้างหลังป้อมแล้ว Dimensional Portal โดนทางของลูอี้จังหวะนี้เก็บ kill ไปครับผมแล้วตอนนี้ตีไปตีไป แต่ผมจะตายแทนครับผมแล้วก็แลกกันไปครับผมลีเลียนาโอเคครับผมเนาะยังได้อยู่ สวยงามสวยงามเนี่ยก็มีการหิวบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับไม่เอาแอดโนเลตกันเนี่ยครับโอ้โหเป็นวิญญาณ เป็นวิญญาณสีม่วงทมิฬนะผมเนาะสวยงามครับผมนะเท่ๆระยะเวลา2 อาทิตย์ที่ผมซื้อครับผมเนาะมีกล่องสุ่มด้วยนะครับ แต่ว่ากล่องสุ่มแล้วไม่คุ้มสักทีผมเห็น เกือบทุกคนแล้วที่สุ่มอย่างนี้ก็เกลือครับผมนะ <laughs> ซื้อเต็มๆดีกว่า ราคาดีครับผมนะ ก็ซื้อผ่านทาง เว็บเกมได้นะครับผมเว็บไซต์เกมที่แบบราคาถูกๆได้ครับผมเนาะก็ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เลยแล้วกันนะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไปข้างใต้คลิปแล้วกันเนาะโอเค คลิปนี้ผมก็ไปใช้บริการครั้งแรกก็ถือว่าใช้ง่ายจริงๆแล้วผมเนาะโอเคเคลียร์คลิปก่อนแล้วกันโอเค มาครับ ตอนนี้ก็ไปป่วน <laughs> ไปป่วนบ้าเลยเกินครับขอบคุณดาซี่ครับผมนะ โอเคครับ เดี๋ยวรอ ชิ้นที่ 4 นะครับ ก็เดี๋ยวฟาร์มหาของไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวตีให้ครบ stack เรื่อยๆครับผมบอกเลยครับว่าตีมันซอยยิกแต่ตอนนี้โดนดึงริเลน่าครับผมแต่ตอนนี้เสียล้างแล้ว Dimensional Portal เป็นที่เรียบร้อย แล้วตอนนี้โดน damage ไปของทางลูอี้จังหวะนี้เราโดนผลักใส่ผมแล้วผมนะตอนนี้ไม่เป็นไรแล้วตอนนี้เคลียร์ creep ได้ไหมเคลียร์ creep ได้อยู่ครับผมนะตอนนี้ดึงสั่งทางของยีน่าจังหวะนี้เก็บ kill แลกกันไปครับผมนะทางของผมนะครับผมนะแลกไบโอไป แล้วตอนนี้ก็ผมรอจังหวะดักพุ่มจังหวะนี้นะผมทางของแอรอนดอร์ตายไปที่แล้วแอดโนเลตหนีออกไปได้ และตอนนี้ ติดคีอีกนิดนึงผมเกือบจะตายดีนะแม่งบอลกินกี่ไม่โดนตรงนั้น จังหวะพุ่งไปพอดี เกือบแล้วผมแล้วฟอร์เรนิโนลำครับผมจังหวะที่ใส่ลิเลน่า ultimate ไปแล้วทางของวอลฮานตายไปที่เรียบร้อยแม่แล้วก็กด flicker โยกไปยังรอดออกไปได้ แล้วตอนนี้ผมกดทางใส่ลูอี้ลำเรามาลำบงครับจังหวะนี้ผมยังรอดอยู่ไหมยังรอดอยู่ไหมไม่รอดครับผมเนาะแล้วตอนนี้เอ้านึกว่าอยู่ตรงทางพุ่มไม้แต่ตอนนี้ก็ผมเนาะเคลียร์ creep ก่อนแล้วกันแหมเสียป้อมไปหนึ่งฟรีเลยจังหวะนี้ถอยเลยก็ดีกว่า เอาได้ไหมเนี่ยน่าจะได้อยู่มั้งเออลองเสี่ยงดูแล้วกันจังหวะนี้แหวนจ๋าแหวนจ๋าได้ข่าวว่า ulti ไม่มี ulti ไม่มีก็เก็บ kill ครับผมแต่ยีหน้าโคงตะวิงก็แลกกันไปโอ้โห ถือว่าแลกกันไปเนาะไม่ถือว่าหิวว่ากัน <laughs> แต่ครั้งแต่เลนกลางผม ทันไหมวะ ไม่ทันครับผม โอเค มาครับ รออ่ะก็จะออก Apocalypse แล้วแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งโอเคเดี๋ยวตีขวาของก่อน นะครับ สุดๆไปเลยเอ้ยมันวางวงแถว Dark Slayer ว่ะมันตีเรียบร้อยจังหวะนี้พุ่งเข้าไปหาของคุณฟอเรนติโนและเก็บ kill เต็มที่เรียบร้อยแล้วถอยแอดโนเลกลับไปแล้วผมว่าฟอเรนติโนยังอยู่คนเดียวโดยเดียวดายแล้วผมตอนนี้ขอทำการไปแลก2ตัวครับผมดีเลน่าเก็บ kill แล้วยีน่าครับผมเรียบร้อยครับผมเนาะคุ้มครับผมคุ้มแล้วพอแล้วพอแล้วพอแล้วหิวอ่ะพอแล้ว พอแล้วสำหรับการหิวอ่ะ ไม่แจกยับเลยเกินให้ตายสี่แล้วนะ โอเคครับผมเนาะ มาครับ10 นาทีแล้วนะ โอเคครับผมมาพร้อมจังหวะนี้เอาโดนดึงครับผม flicker โยกครับผมจังหวะนี้ครับผมแล้วตอนนี้ผมมันเสียล้ามที่เรียบร้อยแล้วผมแค่ทำการขู่ไปแล้วตอนนี้ไบโอเก็บไม่ได้เก็บว่าผมตายไปที่เรียบร้อยครับผมตอนนี้โดนดึงไปก็จังหวะนี้นะผมใส่ทางของไข่วนาแวนครับผมโอ้โหดึงทำไมล่ะครับคุณวอลฮานมันเก็บ4 stack ครบพอดีแล้วกูจะการบ้านยังไงวะเนี่ยแวนการ์ดมันม่วงมันมาตีเลนในแล้วเนี่ยจังหวะนี้ผมตีซอยยิกแล้วของเอรันดอร์ครับผมเนาะแล้วตอนนี้ดาซี่ไป โอ้ยยังรอดอยู่ยังรอดอยู่โอเคมาครับกลับมาครับฟอริโนดาซี่เร็ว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 มันจะมาแล้ววันม่วงเนี่ยโอ้โหนี่เคลียร์ creep ก่อนละกันแอดโนเลตปิดไปข้างหลังดีไม่มี stun ครับผมเนาะจังหน่อยเอาไปได้แล้วฟอริโนครับผมลำไปลำมาแล้วก็ผมโคตรรำคาญในตรงที่มันวางบอร์ดแล้วมันกลับบ้านเนี่ยโคตรรำคาญจริงๆเลยเนี่ยโอ้โหแล้วเหลือ creep อันหนึ่งมาแล้วทางของ ไบโอจังหวะนี้ยังเคลียร์ creep ได้อยู่นิดๆหน่อยๆแล้วตอนนี้ flicker โยกหนีทางของดียีน่าครับผมแล้วตอนนี้เก็บ kill ของทางลีเดน่าไปครับผมแล้วตอนนี้ผมเหลือทางของ creep ป้อมปืนใหญ่เฮ้ยยังรอดอยู่ยังได้อยู่โอเคแต่ตอนนี้ super creep มา super creep มาชิบหายเร็วยังไงต่อจังหวะนี้เอรันดอร์ตีครับผมจังหวะนี้ตีป้อมแล้วแตกแล้วจังหวะนี้แล้วทางนี้ผมกลับไปครับผมแล้วทางชาโดโดนพอดีแล้วตอนนี้ทางของยีน่าจะไปลำทางข้างป้อมแล้วตอนนี้โดนไบโอวิงฟรีสปอร์ตไปแล้วโดนดึงไปจังหวะนี้แล้วบริโน่ทางของทางวอลฮานจังหวะนี้ลำฟรีสปอร์ตล้างสถานะอยู่ปาดออกมาไม่โดนแล้วตอนนี้ยังไปอยู่ยังไปอยู่แล้วตอนนี้ครับผมเหลือคนเดียวเดียวได้แล้วโดนดึงครับผมจังหวะนี้แล้วเก็บ kill ของเรียบร้อยครับผมนะโอ้โหเกือบแตกเกือบแพ้ครับผมจังหวะนี้ มันจริงๆ <laughs> เหลือลิเดน่าตัวเดียวครับผมเนาะเดี๋ยวผมเคลียร์เลนล่างวันหนึ่งนะผมให้เพื่อนดันไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมตามไปทีหลัง เดี๋ยวเหลือป้อมสุดท้ายพอดีครับผมนะ Staff of Doom มาแล้วครับผมเนาะของชิ้นนรกครับผมกลับมาแล้วครับผมเนาะ นี่ครับมันจะเพิ่ม damage นะครับผมอัปเกรดยิ่งขึ้นครับผมเนาะ ไปครับดันต่อเลยกัน X นะผมเลนบอลไม่ต้องการไม่ต้องสนครับผมเนาะดันต่อแน่นอนเอรันดอร์เกิดพอดีครับผมเนาะตอนนี้ buff ฟ้าก็ไม่เอาครับผมนะไปต่อแล้วกันดึงโดนอันนี้ป้อมกลางครับผมนะดึงไม่โดนดีขอประทานอภัยแล้วโดนดูดจังหวะนี้เขาเก็บ kill ทางวอลทางของเอรันดอร์ไปแล้วยีน่าตายไปที่ร้อยเหลือวอลฮาแล้วผมที่ยังไม่กด ulti มีวันกันเวทอยู่ครับผมนะแล้วน่าจะจบแน่นอนครับผมแล้วลูอีมาช่วย support ครับผมแล้วก็วันนี้ผมขอเป็นการไปขูด flicker โยกเรียบร้อยครับผมนะและเรียบร้อยจบแน่นอนครับผมเก็บนะผมสกอร์ไปครับผมและนี่การรีวิว Forbidden Knowledge ของ Paine Skin Ultimate นะผมในราคา 699 คูปองสามารถไปซื้อได้นะครับผมเนาะโอเค โอ้ยเหนื่อยจริงๆ <laughs> ตึงเหลือเกินแล้วผมโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับชอบมากกดไลค์กด subscribe รีบกดกระดิ่งแจ้งเตือนไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ see you again next time bye bye ครับผมเนาะเจอกันใหม่ skin หน้านะครับผมนะกับการเล่นอะไรแปลกๆอีกแล้วนะครับบ๊ายบายครับ
La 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 la.
La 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 la.